ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ผลการดำเนินงานในรอบวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ของผู้บริหารศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประกอบด้วยผู้บริหารสองท่าน 1. นายปรัชญา รือชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก่อ ประธานศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ 2. นางมนทิตา กิติโกศินทร์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนใหญ่โอภาสพิทยาคาร ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ดำเนินการเรียนรวมโรงเรียนขนาดเล็ก สนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบัน โดยมี 3 โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านก่อ โรงเรียนบ้านโนนใหญ่โอภาสพิทยาคาร และโรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา โดยมีการบริหารจัดการใน 3 รูปแบบ 1. เป็นศูนย์เรียนรวม 2. เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา 3. เป็นโรงเรียนประชารัฐประจำพักนอน มีผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 23 คน มีนักเรียน 214 คน ซึ่งได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา กรุงเทพมหานคร เป็นองค์อุปถัมภ์ ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ดำเนินงานโดยขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และมีกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยง และสนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 นโยบายที่ 1 สร้างโอกาสทางการศึกษา เปิดโอกาสทางการศึกษาให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคและมีคุณภาพ นโยบายที่ 2 คุณภาพการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนทุกคน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ สู่นวัตกรรม มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีสุขภาวะที่เหมาะสมตามวัย มีความสามารถในการพึ่งตนเอง และปรับตัวต่อการเป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี นโยบายที่ 3 ประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม รักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณ ตามมาตรฐานวิชาชีพ และเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ยุคใหม่ใช้ข้อมูลสารสนเทศในการวิจัย การพัฒนา การขับเคลื่อนคุณภาพ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลอย่างเป็นระบบ เช่น การนิเทศภายใน การประกันคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา การพัฒนาครูยุคใหม่ ให้มีทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นโยบายที่ 4 ความปลอดภัย ให้นักเรียนมีจิตสำนึก รักสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรม จริยธรรม และนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจริง เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่น โครงการโรงเรียนสะอาดปลอดขยะ สิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุข เสริมสร้างคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบกล้องวงจรปิดครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ และมีบริการรถรับส่งทั้งไปและกลับ สร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับผู้ปกครองและนักเรียน นโยบายที่ 5 สนองนโยบายทุกระดับ นักเรียนมีความสำนึกรักสถาบันหลักของชาติ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โครงการศาสตร์พระราชาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปบูรณาการ การบริหารจัดการและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ความยั่งยืน ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก โดยการยุบรวมและยุบเลิกสถานศึกษา มีการบริหารจัดการที่เป็นเอกภาพเหมือนโรงเรียนเดียวกัน มีการเรียนรวม 5 วันที่ทำการ 100% จัดกิจกรรมการเรียนการสอนสนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งสร้างสรรค์และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้รับโล่เชิดชูเกียรติจากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ผู้ส่งเสริมกิจกรรมสวดมนต์สรรเสริญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เนื่องในวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาล ได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ 2. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข 3. นักเรียนเป็นตัวแทนศูนย์ศิลปาชีพอุบลราชธานีบ้านยางน้อย ในการประกวดแข่งขันการทอผ้าไหม ภายใต้โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ